อืม เห็ดปวก นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ นี่จ้า สวยงามไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เพ็ญแขจะทำเมนูอาหารเกิดอีกแล้ว ป๊าด ขาเห็ดปวกเนาะ ใหญ่กว่าขาข้อยอีก แม่นขาเห็ดปวกนี่ล่ะเด้อ เมนูอาหารเกิดของเพ็ญแขคือแกงเห็ดปวก ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ เห็ดปวกตาบ อู้ ดอกเห็ด อื้อ นำเสนอดอกนี้แรง
ตาบของตาบ
<laughs> เห็ดปวกตาบมันก็จะดอกใหญ่ๆเนาะ สีเหลืองๆ
มันคืออะไรตาบตาบแปลว่าอะไร
จากเพิ่นพาเอิ้นเห็ดปวกตาบ <laughs> ตามด้วยพริกกับหอมแดงจ้า ใส่ลงไปผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย แต่วันนี้เพ็ญแขจะแกงเผ็ดมากนะคะ เผ็ดจนหูอื้อไปเลยเนาะ และเผ็ดจนตาสวด และเผ็ดจนปากโป <laughs> โอ้ยเนาะ อืม ฟดออๆๆๆๆ มื้อนี้ผู้ใดมีแนวกินหยังก็ยกมาซุมกับเพ็ญแขเด้อค่ะเด้อ เอามาซุมกันเนาะ ซุมแซวโสเหล่กัน ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปค่ะ ขออนุญาตใช้มือหยุมอีกแล้ว บ่มีผักติ้วเนาะค่ะ อันพี่ๆบางท่านเพิ่นก็บอกว่าใส่อั่น ใส่ใบมะระขี้นกเนาะ ใส่หมากผักไส่ ใส่ผักไส่ลงไปเนาะ เพิ่นว่ามันเข้ากัน เพ็ญแขบ่ทันเคยลองเนาะค่ะ ความรู้ใหม่ เดี๋ยว มื้อนี้สิไปเลาะอีกอยู่ เพื่อหมานเนาะ ใส่ผักใบมะขามอ่อนลงไป ซิมเบิ่งก่อนเด้อค่ะนิดหนึ่ง อืม แซ่บแล้ว ใส่ผงนัวนิดนึงค่ะ ปิดท้ายด้วยผักขะแยงและผักนางตู่ ลงไปค่ะ โอ้ย อยากให้อั่นโทรศัพท์ส่งกลิ่นได้เดะค่ะพี่ๆ หอมห่วยๆผักขะแยงกับผักอีตู่ โอ๊ยบ่แม่นผักนางตู่ ผักคุณตู่ ผักอิหยังก็ตามว่าไป โอ้ยเนาะ พอๆๆเราจะไม่พากย์เยอะนะคะ พากย์หลายก็สิผิดอีกเนาะ โอ้ อ้วนแกงเห็ดปวกตาบของเรา อืม ดอกตะมุตะมิก็มีนะคะนี่ นี่